ข้าวต้มสามกีบเอ้ย
สามเหลี่ยม
ข้าวต้มสามเหลี่ยม
คุณคุณนะสามเหลี่ยมนี่
สามกีบ
สามเหลี่ยม
อืมอร่อยครับ
ต้องรีบกินนะเพราะว่าเดี๋ยว
อุ้ยเห็นไหมของเขาแรง
เสร็จแล้วไม่เหลือแล้วโอ้
ของเขาแรง
โอ้แดกสารรัฐธรรมนูญเล่นซะแล้ว
ของของเขาแรง
สารรัฐธรรมนูญเล่นซะแล้ว
ทำมันลูกสามเหลี่ยมคุณคุณนะ
นี่เล่าจากความจำนะ เมืองสงขลานี่เริ่มต้นมาที่ว่าเป็นเมืองเป็นอะไรมีการปักหลักเสาเมืองไงก็รัชกาลที่สาม แล้วก็เกิดเป็นเมืองที่เมืองมันก็เกิดมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เป็นเมืองที่
เราเริ่มจากชุมชนการค้าก่อนใช่ไหมฮะ
พ่อค้า ใช่พ่อค้าเข้ามาขึ้นตรงนี้
พอมาเยอะๆเข้าเนี่ยทาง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 ราชการทางหลวงก็เห็นว่าเป็นเมืองซะเลยดีกว่า
ก็เป็นเมือง ก็ เอาซะเลยดีกว่า
อ่าเออ
เอาซะ อันที่เห็นอยู่นี้คือทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบซึ่งต่อกับทะเลใหญ่ทะเลหลวงที่เขาเรียกนะต้นๆเนี่ยเป็นน้ำกร่อยลึกเข้าไปก็จะกลายเป็นน้ำจืดไปในที่สุดตอนลึกๆนะครับเป็นเชื่อมเป็นรอยต่อเชื่อมระหว่างสองทะเล ทะเลหลวงก็คือทะเลใหญ่อ่าวไทยนั่นแหละ แล้วสงขลาก็จะเว้าเข้ามาถ้าดูแผนที่จะเห็นตรงนั้นก็จะเป็นทะเลสาบ ที่นี่ที่ยืนอยู่นี่ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าหาดสมิหลา สงขลา บางคนเรียกว่าหาดสมินิ้ว นี่คือหาดสมิหลาสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลา ถ้ามาสงขลาแล้วไม่ได้มาเหยียบหาดนี้นะครับอย่ามา เขาจะถือว่ามาไม่ถึง นะครับต้องมาเหยียบเหยียบแล้วไปไหนก็ไป ครับแต่ต้องมาเหยียบ นิดหนึ่งแล้วก็ไปทีนี้ช่วงนี้ เห็นไหมครับ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย เที่ยวชาวมาเลเท่านั้น ครับก็น่าแปลกใจอยู่ว่า จริงๆนักท่องเที่ยวมาเลเนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์การท่องเที่ยวไทยเหมือนกันนะ เพราะว่ารัฐบาลก็กล่าวว่านักท่องเที่ยวที่จะมานี่จะเป็นจีนนะครับหลักๆก็มีจีนมี ทางยุโรปตะวันออก นะครับทางซาอุดิอาระเบีย แต่นี้พอ เกิดหน้าท่องเที่ยวขึ้นมาปรากฏนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามากันเต็มเลยแล้วตอนนี้ด่านเราก็เปิดแล้วนะครับรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่คือเข้ามาเนี่ยไม่ต้องมากรอกเอกสารอะไรปั๊มปุ๊บเข้าเข้ามาได้เลยก็เลยทำนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยทะลักเข้ามาที่สงขลาหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงวันหยุดอย่างเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวครับของเรา
ตอนนี้ก็กลับกันมาที่
เขาคอเป็ด
เขาข้อหาง
เขาเขา
จนได้ เขาข้อหงนะครับที่
อุตส่าห์แก้แล้ว
ที่จังหวัด
จากเป็ด
ที่จังหวัดหาดใหญ่ไม่ไม่ใช่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เราก็จะมาเทียบกันตรงนี้ก็จะเป็นมุมตรงนี้จะเห็นสองจุด
ใช่
คือตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองสงขลากับอำเภอเมืองหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่
อำเภอหาดใหญ่
ด้านนู้นก็จะเป็นมัสยิดที่เพราะว่ามัสยิดที่อลังการงานสร้างที่สุด ในประเทศไทยเขาเรียกมัสยิดเลยมัสยิดกลาง
จำลองมาจากทัชมาฮาล มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาเลยครับ
มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับแล้วด้านนี้ก็จะเป็นเมือง
ตรงนี้เป็นแบบ
หาดใหญ่ ถนนนี้ก็จะเป็นเข้าไปสู่เมืองหาดใหญ่ตรงนี้
อืม
หาดใหญ่ก็จะเป็นเมืองที่ประกอบไปด้วยตึกสูงตึกราบ้านช่องเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ไก่ทอดอร่อยด้วย
ไก่ทอดอร่อย
จะไม่ได้กินเลยนะคุณผู้ชมไก่ทอด
พี่โด่งก็คือผู้ที่
ครับ
อยู่กับหาดใหญ่มา ตลอดนะฮะ
ตอนเด็กๆอยู่สงขลาโตเป็นวัยรุ่นตอนต้นก็มาอยู่หาดใหญ่
อ่า ครับ
แล้วก็ย้ายไป กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพเขาเรียกว่าไปไปโด่งไปดังที่กรุงเทพ
หาดใหญ่เมื่อก่อนยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
หาดใหญ่นี่
ก่อนสมัยโบราณนู่นเลยเพราะเป็นเรือสินค้าขึ้นมา
อ่า ต้องอยู่เมืองเมืองก็เกิด
แต่เนื่องจากเป็นแหลมลงไป
อ่าต้องเกิดที่ทะเลใกล้เมืองริมทะเลก่อน
ใช่ ใช่แหลมไปแล้วมีอ่าวก็เรือมาจอดก็เกิดชุมชนเกิดธุรกิจขึ้นตรงนั้น แล้วก็มีการตั้งหัวเมือง ต่อมาเส้นทางคมนาคมทางบกมันเกิดขึ้น
อ่าเดินทาง
คนจีนจำนวนหนึ่งก็มาตั้งหาดใหญ่เนี่ยเป็นศูนย์กลางเพราะว่าสินค้าที่ขึ้นจากสงขลามาจะเข้าไปนครไปทางไหนก็ต้องมาผ่านหาดใหญ่
โอเค